สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ กิตติมาสาวบ้านดอนวันนี้จะพามาเลาะตลาด ตอเจริญตำบลวานอนอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร มีทุกวันเสาร์ค่ะ มาเลาะเบิงได้ค่ะ ทุกวันเสาร์ ที่ตลาดตอเจริญ ก็สิบหลายปันใดนี่คนขึ้นรถหลายละ คน คนขึ้นรถท่องหลาย เพราะว่าตัวนี้นะ สามหมื่นห้าแม่นบ่เพาะ สามหมื่นห้า เพราะตวนดงบังตำบลเพชร โทรหาได้ค่ะศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งสองศูนย์เจ็ดเก้าห้า แม่นาง แม่นาง ฉวย โอ้รถ ตัวใหญ่ขึ้นรถแล้วอ่ะสันตัวใหญ่ๆ ตัวนั้นเลยคะ สาวเจ็ด ตัวดำนี่ของใครเพาะ
ตัวดำ แปะเพื่อน
เท่าไหร่เนาะ
ห้องเช่าเยอะ
สาวเอ็ด ห้องสาวเอ็ดดิ จักลูกแล้วพอนี่
ประมาณสามลูก
สามลูกดิ
มันมานก็หมูเป็น
มานบ่
มา
สาวเอ็ด ตัวนี้สาวเอ็ด พอมานำกันบ่
บอกว่าของหมูมันเป็นสีวิไลอ่ะ
สีวิไล มาแต่สีวิไล ตัวนี้ก็ช่องใช่ไหมนะ ตัวขาว
มันก็แม่นอยู่ดอกบ่จักราคาน้ำมันตัว
ตัวขาวนี่ บ่จักราคาจ้ะ
จักแต่ส่ง
ตัวนั้นสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
ตัวนี้สองหมื่นเอ็ด
สองหมื่นเจ็ด
สีดำนี่สองหมื่นหนึ่งพัน สีอันนั้นสีอย่างเพาะ
สีเหลืองนั่นน่ะ
สีเหลือง สีเหลืองสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
สีเหลืองสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ด ตัวนี้สองหมื่นเจ็ด
แม่แม่บอกไปแล้วแม่นี่ ฮะ
สองหมื่นเจ็ดตัวนี้ พอมีเบอร์โทรคนบ่
เบอร์โทรหมอแปะจังมันตัวใดอ่ะ
เรื่องว่าไม่ขายเที่ยวกูเนี่ย มันบ่กินนะ แม่ซ้ำน้องให้ไป
เท่าไหร่
สี่พัน
โอ้ยบ่ขายแล้วสี่พัน
ขายขายบอกว่า
เอาหกพันห้า
ตัวใดหกพันห้า
เก่าหั่นล่ะ
หกพันห้า สี่พันบ่ขายเลยติ
มึงก็ ขี้ย่องกูคักแล้วเถอะเว้ย
ย่ำยองให้ยองเนี่ย
เขาบ่ได้ย่องหัวตัว
โอ้ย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 
ย่องหน่อยพอตีได้กำไรหน่อยติ
เองมันคือบรับโทรศัพท์
ตัวนี้ของไผ
ได้บ่แปะ
กองหมอเผานั่นนั่นนะมาหาเพื่อนนะ
เท่าไหร
มันจะไปใกล้ผู้หญิงนะ
อัดมาเฮียง งัวเนี่ย
โอ้ยยันเพชรอบัต
เฮียงงัวเนี่ย เฮียงงัวเนี่ย
ไปไปสี่พันไป
บ่
เท่าไหร่นะ
ตัวนี้หมดสองหมื่น
ค่ะ ค่ะ
สองหมื่น
สองหมื่น สองหมื่นตัวนั้นเลย
สองหมื่น
โอ้ยพุ่น
สองหมื่น
สองหมื่นห้า
มากันนั่นโอ้ยมันเนี่ยเขากล้อง
สองหมื่นห้า สองหมื่นห้า เดี๋ยวอยู่หันเด้อเดี๋ยวเสียนั้น สองหมื่นห้าตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวย่างหาเจ้าของแล้ว ย่างหาเจ้าของสองหมื่นห้า สองหมื่นห้า ตัวนี้สองหมื่น สองหมื่น <coughs> วันนี้มี <laughs> มีคนถามอ่ะคอยว่า
เอาขึ้น
อัดคอยว่าว่าเสร็จว่า เบอร์เจ้าค่ะเขามีเด้อแล้วเขายังโทรแล้วเขายังอันนั้นเด้อนะ พ่อสายันเป็นไผ่ค่ะเจ้าถาม แล้วก็เป็นพ่อสายันค่ะเลยเราอยู่บ้านใดจักเราอยู่บ้านใดคนลืมซื้อบ้านแล้ว <laughs> เขาถามแล้วนี่เลยคอมเมนต์มานำนี่เลยพ่อสายันเราอยู่บ้านใด จักคนลืมซื้อบ้านละบ้านอย่างนอกอ่ะ <laughs> บ้านนี้ <laughs> แล้วก็แล้วกันพ่อสายันเป็นไผ่แล้วก็เป็นพ่อสายันเท่าไหร่แล้วสิเป็นไผ่ก่อนแล้วอยู่บ้านใดจ้ะจักคนลืมซื้อบ้านแล้ว
ที่ไปซื้อแบบพ่อค้าเขาไปซื้อมันซื้อบ่ได้
หาขึ้นรถหลายเนาะตอนที่แรกคอยมาน่ะหลายเติบวันนี้มันก็ขึ้นรถหมดเลย
เพราะว่านะหมอ
ตัวนี้ของใครนะ สองตัวนี้ เอาเบอร์โทรลงเลยเด้อ เบอร์โทรลงแล้ว โอ้ตัวนี้ ขายบ่ระบอกของเจ้า
โอ้ยผมมาขึ้นรถไปแล้วครับ
คุณบ่รู้บ่ล่ะ
ครับ
อันนี้ของไผ่เนาะสองตัวนี้
โอ้ยบ่จักเด้อครับเด้อนี่
สองตัวนี้นะนะนะ
จักเพิ่นว่าเท่าไหร่ครับ ราคาเพิ่น
มันว่าเท่าใดนี่ แดงมันเป้งเลย
บ่จักราคาเอิ้นครับ
บ่จักราคาได้ติ เอาขึ้นรถเมื่อเลยบ่
ครับผมก็ขึ้นรถเมื่อแล้วครับ
จ้า สองแม่ลูกนี่บ่จักเจ้าของบ่จักจะไปใส่ เจ้าของบ่อยู่บ่ได้ถามราคาเลย ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กิตติมาสาวบ้านดอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ